ผลมวยโลกล่าสุดที่ฟุตปรินท์เมืองฟินิกซ์แบมเอาชนะน็อกเอสตาด้าในยกที่ 7 หลังก่อนหน้านั้นโดนนับคนละครั้งทำให้แบมสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ได้สำเร็จ คู่ที่ 2 ซันนี่เอ็ดเวิร์ดเอาชนะแอนเดสคูเรียลหลังจากการแข่งขันต้องหยุดลงก่อนเริ่มยกที่ 9 เมื่อแพทย์ข้างเวทีสั่งให้ผู้ตัดสินยุติการชก เนื่องจากมีเลือดไหลเข้าตาขวาของเอ็ดเวิร์ดมากเกินไปจากหัวชนกันในยกที่ 6 ทำให้ซันนี่เอ็ดเวิร์ดเอาชนะคะแนนไปด้วยสกอร์ 90-82 88-84 และ 87-85 คู่ที่ 3 ทิฟิโมโลเปสเอาชนะคะแนนสตีฟแคคเกตด้วยสกอร์ 120-108 120-108 และ 119-109 ป้องกันแชมป์ WBO พิกัด 140 ปอนด์เอาไว้ได้สำเร็จนั่นเอง